เฮ้
ไปไหน
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยกระโดดข้ามได้ไหมน่ะ
ได้ได้ได้
มาวินระวังนะ
โอ้ย
ว้าย
เฮ้ย ครับเป็นขี้โคลน
ได้ไหมได้เยอะ
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกดอกแดกดอก
บีกัน Channel เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับช่องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีกัน Channel นะครับวันนี้ครับเป็นวันเกิดผมนะครับวันที่สี่กันยายนนั่นเองวันนี้ผมมาจะแจกขนมเพราะเป็นวันเกิดผมนะครับแจกให้เด็กๆผู้ยากไร้นะครับ ที่ไม่มีอะไรกินนะครับอ่า
มันมี
แล้วก็ไปแจกกันเลยแต่ว่า เราไม่ได้ไปแจกหรือว่าเราไม่ได้เข้าบ้านเขานะครับเราเจอเด็ก เดินอะไรอย่างนี้แล้วก็แจกไปนะครับผม ไปกันเลย ไปเลยปิ้วจะไปแจกให้เด็กๆทุกคนครับ ตัวผมเองขอกินก่อนครับ อร่อยจริงครับไป ไปดูที่เราแจกกันเลยครับไปเลย
เจอแล้วเจอแล้วโอ้กำลังเก็บอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ
มา อ๋อเออพอพอละ
มาให้น้องก็ไปให้น้องก็ไป
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มองหน้าอุ้ยพระเจ้ามา
เรียกอะไรทะเลทะเลอย่างงี้
ยิ้มเลยยิ้มเลยดูดิ ยิ้มเลยอ่ะพี่กันเมื่อกี้เห็นยิ้มกันเลยอ่ะ
ทะเล ทะเล ทะเลมาแล้วเอาขนมแล้ว
พี่ดีส่งให้ขนมให้น้อง
ขนมกับน้ำขนมขนมกับน้ำพอละ
ขนมกับขนมไป
ไม่น้ำน้ำสองคนมีเนี่ย แม่กับลูกอ่ะ
ครับ นั่นไงทะเลได้ไงเนี่ยข้างหน้านู้นเห็นไหม เรียกเลยทะเลทะเล ทะเลมาแล้วทะเลทะเล
ไปด้วยเอาไป โอ้ยทะเลน้อมน้อม เฮ้ยมาวิ่ง ขอเล่น มีน้ำส้มด้วย
อ่าเดี๋ยวพี่จะ
อ่าสองคนสองคนสองคน
เอาแล้วพอแล้ว
มาแล้วนมนมน้ำน้ำโอ้ยน้ำน้ำน้ำกี่โอ้ยน้ำน้ำสี่ขวดน้ำสี่ขวดสี่ขวด
ก็มีสอง
น้ำประมาณสี่
อ๋อ
พอแล้วครับ
อ่ะ
เออเขามีกี่คนมาคะเลมาแล้วลูก
สี่คนสี่คน
มาคะเลมาแล้ว
สี่สี่สี่ ขนมสี่ขนมสี่
อีกคน
เอาไปสอง อีกสองอ่ะ
อ๋อ
พอ เมย์มายัง
ยังไม่มาเลย
เออ อ่ะเอาละ
ไปไปต่อ
เย้
นี่นี่คือผู้โชคดีทั้งหมด ข้างข้าง ข้างโน่นอ่ะ
ดูสิ
ข้างหลัง ตามมาแบบติดติด นู่นไงนู่นไงคน
เหลือขนมกี่ชิ้นนะพี่ดีดูดิ
มีกี่ชิ้น มีในมือมาวินเอามาก่อน
โอ้โหไม่กินเหลือสอง
มาวินเอา
เหลือสองหรือว่าจะเอาเอาอันนี้ให้ไหมแปด
มาวิน เอาเอาเอาไม่ใช่
เหลือแต่น้ำอ่ะ เหลือเหลือสี่น้ำ
น้ำน้ำ
น้ำเอ้ยเอาเอาขนมไดโนเสาร์ให้ไหมอ่ะใช่
เอาน้ำน้ำ
เอาไหม
เอาน้ำมา
มันคือพวกช็อกโกแลตอะไรเหรอลูก
มาวินน้ำน้ำมาวิน
ช็อกโกแลตเหลือแค่สองอัน
น้ำ
โอ้เขา ไม่ไม่ใช่เขาใหญ่แล้ว
ขอยิ้มแฉ่ง
ร้อนอะไรคะแม่
ยิ้มแฉ่งเลย
เสียง
เราหาคนพม่ากันต่อที่มันเด็กๆเด็กๆไม่เข้าพัดอ่ะ
ไม่ต้องให้เขาเยอะก็ให้เขาคนละคนละชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
จะกระจายกันไป พี่กันนะ พี่กัน
หกคน ลงมา
อะไรเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ เอาขนมให้น้องเลยลูก
ที่ไหนยกยกไปเลยไหมครับ หกบวกสี่เอาไป หกบวกอีกสี่ขนม
คนละชิ้นนะพอสไม่ต้องไปให้
ไปแล้วเหรอ
ให้เขาเยอะไม่เอาให้
นี่เอาขนม
เอาแล้ว
เออนะช่วยกันพี่ดีจะได้ออกกล้อง
โหทรงผมเท่มาก ทรงผมเท่สุดๆอ่ะ
มาคะเลขนม
ขนมมาขนม มาขนมมาขนม โอเคไป บ๊ายบาย
สองทุ่ม
ได้ที่ ห้าสิบล้านโอ้ห้าสิบล้านนั้นต้องมีขนมหลายล้านแล้วอ่ะลายคนที่ห้าสิบล้าน
เป่าเคลียวก็ได้
เนาะ แล้วพี่เนาะ
อืม
ของพี่ดีเนาะ
อืม
ฮะ เออแล้วถ้าคนนี้ห้าร้อยล้านอ่ะคนนั้นต้องมีขนมตอนนี้ครับแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ ในในการให้ทำบุญผู้ยากไร้ให้ขนมครับแล้วก็กับเพื่อนๆเราก็ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
แล้วก็จมน้ำ
ใช่ เราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
<laughs> นู่นไงวันบอลตรงนู้นน่ะเห็นป่ะ
กลับยังไงอะ
เฮ้ยกระโดดจับดิรองเท้าวินเปื้อนเห็นไหม
ยาฮ
เออ
ู ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้
รองเท้าไม่เปื้อน โอ้ยข้ามน้ำเลยเหรอ
บ๊ายบาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าได้นะ